อยู่ห้องมอละเก่าอยู่ห้องมอละเก่าสปอยดีทุกคนสวัสดีวันจันทร์วันนี้เนาะมือสั้นสวัสดีกว่าจะมีโอกาสมากรวดมาเซ็กเบิ้งเอ๋อเนาะรู้สึกว่าเจ็บแย้งงานผสมรู้สึกว่าคิดว่ามันจะเป็นนิวมะเคหลังนะพอมากวดพอมากวดเบิงแล้ว ท้องก็มีอย่างมักแค่ล้างเรซิทิงกระบมีการส่งคอยกอดีใจกันคอยคิดว่าคอเจ็บไปอะไรเงก็บุคิดบ่ฝันว่ามันจะมีอย่างแมนก็คิดว่าน่าวในนี้มักแค่ล้างแน่นอนเพราะผลกดออกมาแล้วโบมีอย่างถือว่าโชคดีอีกทะเลยนะ มาเอ็กซเรลยอยู่ปากแทกะรู้สึกว่าเจ็บแอวเจ็บแอวเจ็บแห้งเจ็บแบบเจ็บเสียวๆนะท่านผู้ชมก็เลยอยากลองมากดมากดเบิ้งมาเซ็กเบิ้ว่าง่ายๆกดเบิ้ลแรกก็ไ่ได้มีอย่างประมาณตามเบาะก็ไม่มีก็ก็ใช้กดการ ตอนยังน้อยเนาะตอนยังน้อยอันคุยเองกัรู้สึกว่าอันตอนยังน้อยคอยเคยเป็นหนิวมาก่อนเนาะตอนนั้นก็เคยเป็นหนิวมาก่อนก็เลยบัดมอดปัจจุบันนี้นะเจ,เ,จเ,จเ,จเจ็บเจ็บแผวเจ็บแผลเจ็บแผลเจ็บแย่ดีเลยบัดคอยมากดมาเอ็กซเรย์เบิง่งบม่มีมาส่องบนน้บ่มีอีหยัง มาเอ็กซเสลมาแค่หลังมาเอ็กซเสลมาแค่หลังแต่พ่นกดออกมากะว่ามีอย่างถือว่าความกระดีใจนะที่พ่นกดออกมาเ่ามีอย่างความกระดีใจนะ